คุณผู้ชมฮะมาดูประเด็นสังคมผู้สูงอายุกันหน่อย เราพูดถึงว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยกันมาแบบนี้หลายปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ปี 64 ปีนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเต็มตัวแล้วนะครับดูจากอะไรดูจากสัดส่วนของจำนวนผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ
ถ้าถึง20%นี่แหละฮะสังคมผู้สูงวัยตอนนี้เราถึงแล้ว
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คือหน่วยงานนี้เนี่ยเขาเป็นหน่วยงานหลัก ที่มีบทบาทในการเตรียมความพร้อมรองรับสังคมผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพนะฮะและยิ่งช่วงนี้มีโควิด -19 ระบาดนะครับก็
ค่ะ
ยิ่งตอกย้ำความสำคัญของการเตรียมความพร้อมสู่สังคมผู้สูงวัยนะฮะก็จะได้ดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขนะฮะเรามีเป็นรายงานพิเศษเป็นสารคดีข่าวนะครับเตรียมความพร้อมสูงวัยสู้ภัยโควิด -19 วันนี้นำเสนอตอนที่ 4 เตรียมความพร้อมด้านสภาพแวดล้อมครับ
สวัสดีค่ะ ในปี 2564 ประเทศไทยของเราได้ก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างเต็มรูปแบบค่ะ เพราะมีผู้สูงอายุคิดเป็น20%ของประชากรทั้งหมดค่ะ และสาเหตุที่เป็นแบบนี้ เพราะความสูงวัยห้ามกันไม่ได้ค่ะ และในเมื่อห้ามกันไม่ได้ เราจึงต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพค่ะ และวันนี้นะคะลิชาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมด้านผู้สูงอายุค่ะ สวัสดีค่ะ อยากจะถามท่านนะคะว่าวัตถุประสงค์ในการทำศูนย์การเรียนรู้นี้คืออะไรคะ
ค่ะสำหรับศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมด้านผู้สูงอายุจังหวัดชลบุรีนะคะ
ค่ะ
ได้เปิดดำเนินการตั้งแต่ปี 2557 ค่ะ ซึ่งนะคะสังกัดกองส่งเสริมศักยภาพผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุ มีภารกิจหน้าที่ในการจัดฝึกอบรมนะคะให้กับผู้ดูแลผู้สูงอายุและผู้ปฏิบัติงานด้านผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ ทำไมเราต้องอบรมเกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุคะ
เราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะในการเตรียมตัวเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพนะคะซึ่งเราจะเห็นนะคะว่านะคะผู้สูงอายุนะคะก็อยู่ที่บ้านการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุนะคะก็จะทำให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะอยู่กับบ้านได้อย่างมีความสุขลดืการพลัดตกหกล้มหรือป้องกันอุบัติเหตุให้กับผู้สูงอายุได้ทำให้ผู้สูงอายุนะคะสามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ ม
ค่ะห้องนี้นะคะเป็นห้องจำลองอารยสถาปัตย์ Universal Design Room นะคะเป็นห้องที่จำลองต้นแบบ ห้องที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุนะคะห้องแรกก็คือห้องน้ำนะคะเราจะจำลองให้เป็นผู้สูงอายุที่ใช้รถเข็นได้นะคะ
ค่ะ
ด้านหน้านะคะจะต้องมีราวจับเพื่อความปลอดภัยของผู้สูงอายุนะคะแล้วจะต้องสูงนะคะประมาณ 80 เซนติเมตรเพื่อที่วีลแชร์หรือรถเข็นสามารถที่จะเข้าถึงได้นะคะฝักบัวเราก็จะ
ค่ะ
ให้ต่ำกว่าปกตินะคะในการอาบน้ำด้วยตนเองนะคะและจะมีการลื่นนะคะส่วนโถส้วมนะคะจะเป็นแบบก้านโยกเพื่อเหมาะกับผู้สูงอายุนะคะในการกดไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะและที่สำคัญนะคะจะมีกริ่งสัญญาณเตือนก็จะปรับเป็นแบบดึงนะคะจะเหมาะกับผู้สูงอายุมากกว่าแบบกดนะคะและพื้นเราจะสังเกตนะคะจะไม่ลื่นนะคะ
อื
ไม่ลื่นนะคะไม่ลื่นจนเกินไปนะคะเพราะผู้สูงอายุจะเสี่ยงพลัดตกหกล้มมากก็คือแถวห้องน้ำนะคะ
ม อืม ค่ะ
ทีนี้ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะผู้สูงอายุก็จะชอบเอนพักผ่อนนะคะแล้วก็จะมีเป็นเก้าอี้นะคะนั่งแล้วก็มีที่วางขาให้ผู้สูงอายุ
อืม
นั่งพักผ่อนได้นะคะส่วนโซฟาเนี่ยจะต้องเป็นโซฟาที่ผู้สูงอายุสามารถที่จะนั่งแล้วขาไม่ลอยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาลุกจะได้ไม่เสียพลัดตกหกล้มได้นะคะทางลาดจะต้องมีที่จับนะคะเวลาผู้สูงอายุเดินนะคะแล้
อืม
วจะต้องมีสัญลักษณ์ว่าเป็นทางลาดทางต่างระดับ
เรียบ
นะจะมีสีที่แตกต่างเพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุสังเกตทราบได้ง่ายแล้วจะต้องไม่ลื่นนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนนะคะห้องนอนเนี่ยจะมีที่กั้นเพื่อที่ กันเวลาผู้สูงอายุนะคะตกเตียงได้นะคะแล้วจะ มี เตียงนอนสำหรับผู้ดูแลนะคะจะอยู่ด้านล่างค่ะ
อื ม
แล้วจะมีสัญลักษณ์นะคะอย่างเช่นถ้าผู้สูงอายุอยากเข้าห้องน้ำนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะปรับมาก็เป็นของเล่นนะคะ
อืม
กิ่งสัญญาณแจ้งได้นะคะให้ผู้ดูแลทราบนะคะว่าผู้สูงอายุต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการเข้าห้องน้ำนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
มีไฟฉายนะคะมีที่สำหรับวางไม้เท้าเวลาผู้สูงอายุเข้าห้องน้ำได้นะคะ
อืม
และที่สำคัญก็คือกิ่งค่ะเตือน
ค่ะ
ให้ผู้ดูแลทราบนะคะว่าผู้สูงอายุต้องการขอความช่วยเหลือบ้านที่ผู้สูงอายุอยู่นะคะถ้ามีลูกหลานอยู่ด้วยนะคะก็จะดีถ้าลูกหลานไม่ได้อยู่ในบ้านเดียวกันควรอยู่ในละแวกเดียวกันนะคะแล้วก็ไม่ควรอยู่ในที่เปลี่ยวนะคะอยู่ใกล้โรงพยาบาลตลาดเพื่อความสะดวกเพื่อความปลอดภัยของผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ ในเมื่อมนุษย์อย่างเราต้องพึ่งพาสิ่งแวดล้อม การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมธรรมชาติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะจะทำให้มนุษย์อย่างเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คุณภาพชีวิตที่ดีประกอบไปด้วยร่างกาย อารมณ์ สังคม ความคิดและจิตใจ ร่างกายที่มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ และที่สำคัญปัจจัย 4 ที่จำเป็นในการดำรงชีพ ให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อืม